ในขณะที่ญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือได้สั่งการให้ทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาลุกล้ำเขตแดนรวมทั้งเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนโดยหวังผลวันแรกของการยิงไม่ได้ยิงไปยังพื้นที่ทหารยิงไปตกในบ้านเรือนของพลเรือนยิงไปยังโรงพยาบาลและปั๊มน้ำมันจุดเริ่มต้นของการยิงในเช้าวันแรกไอ้พฤติกรรมแบบนี้ไอ้ปรากฏการณ์แบบนี้สมรู้ร่วมคิดกันหรือไม่รู้มาก่อนหน้านี้หรือไม่ว่าจะต้องมีพฤติกรรมแบบนี้ยิงกันสักหน่อยขู่กันสักนิดล้ำแดนกันมาให้เห็นบ้างแล้วค่อยมาเจรจาเพราะวันนี้พฤติกรรมของรัฐบาลหรือคนในรัฐบาลแม้แต่ตัวนายกรัฐมนตรีรักษาการที่ไปเจรจากับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชานั้นไม่ได้มีท่าทีในการปกป้องไม่ได้มีท่าทีในการที่จะหวงแหนรักษาประเทศชาติบ้านเมืองเขมรเสนออะไรก็ยอมหมดถ้าพี่น้องจำได้เริ่มต้นของเหตุการณ์การปะทะตามแนวชายแดนก็คือการบอกว่าให้ถอนทหารออกมาจากปราสาทตาเมืองธมจำได้ไหมครับพี่น้องเราเห็นเป็นขั้นเป็นตอนเป็นเหมือนบทละครเป็นเหมือนสิ่งที่ได้ออกแบบออกแบบภายใต้ความต้องการที่มากมายความต้องการที่หวังให้มันบรรลุเสร็จสิ้นวันเจรจาหยุดยิงฝรั่งตาน้ำข้าวที่ไม่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือพื้นที่ที่อยู่ในเขตพื้นที่ไทยและเขมรก็คือสหรัฐอเมริการวมทั้งจีนเข้ามานั่งเป็นสักขีพยานในการเจรจายุติหยุดยิงเมื่อวานที่ไปเจรจาที่ประเทศมาเลเซียก็ยังมีการมานั่งผมถามว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้ไอ้ปรากฏการณ์แบบนี้ทำให้เราสงสัยใช่ไหมครับพี่น้องว่าในขณะที่ผู้นำสองประเทศเจรจาต้าอวยกันออกแบบกันก็ไปดึงต่างชาติไปดึงมหาอำนาจมาเป็นพวกไปดึงเพื่อป้องในสิ่งที่ตัวเองยังมีความต้องการอเมริกาก็มีความต้องการอยู่แล้วเหมือนที่เราเคยพูดว่าความต้องการของสหรัฐอเมริกานั้นคือการมาตั้งฐานทัพในเขตภูมิภาคนี้